ครับพบกับม่อนซัง ชาแนล อีกตามเคยครับวันนี้เราจะไป ดู บอลลูนนะฮะมีเทศกาลบอลลูน มาที่บึงสีไฟ นะครับ นะที่พิจิตรนะครับ วันนี้เรามาดูบอลลูนกัน เดี๋ยวพาไปชมนะทุกคนว่า เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวพาทุกคนไปชม เดี๋ยวไปชมกันเลยฮะ ตอนนี้กำลังเดินไปฮะตอนนี้กำลังเดินไป นะครับ นี่เรากำลังเดินไปครับทุกคน นะทุกคนก็ โอ้ตอนนี้ก็รถน่าจะเยอะครับ นะ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง 4 โมงเย็น นะครับ4 โมงเย็น นี่อากาศก็ประมาณนี้ฮะทุกคน พามาเยี่ยมชมพามาดูฮะ แดดร่มลมตกครับ นะ ก็ประมาณนี้ฮะทุกคน โอ้โหบึงฮะเป็นบึงสีไฟนะครับทุกคน นี่ นะ พี่วิวก็มาฮะ น้องโมก็มาม่อนก็มานะครับ บรรยากาศวิวสวยๆครับ เดี๋ยวพาไป เดินเล่นนะทุกคน น้องโมก็มา สวยมากเลยฮะทุกคน นะวิวก็ประมาณนี้ทุกคน นะ สถานที่ท่องเที่ยวฮะของเมืองพิจิตรฮะคือบึงฮะบึงสีไฟบึงสีไฟใช่ไหม
ใช่
<laughs> เกือบพูดผิดนะทุกคน <laughs> ก็เป็นบึงสีไฟนะฮะ อันนี้เขาก็มีเทศกาลบอลลูนนะฮะ เทศกาลบอลลูนนะฮะทุกคน ก็ให้ทุกคนมา ใครอยากมาเที่ยวใครอยากมาอะไรนะพี่ม่อนว่าอะไรนะดอกไม้เจอดอกไม้
ดอกไม้ให้มันเป็น
นะฮะ ดอกไม้อะไรอ่ะ ป้าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ใครที่ชอบบรรยากาศนะฮะยามเย็นนะฮะหรือใครผ่านมาแถวนี้นะครับ ผ่านมาไปพิษณุโลกนะฮะก็ เป็นเมืองผมนี่ต้องแวะนะครับเมืองผมนี่ต้องแวะนะสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ ก็มาแวะมาเที่ยวมาชมกันได้ฮะทุกคน นะครับบึงสีไฟนะฮะใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ นะมาได้ฮะทุกคน เหมือนโปรโมทจังหวัดตัวเองในตัวฮะที่พิจิตรนะครับ ตอนนี้แดดร่มลมตกฮะก็อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ฮะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ฮะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูคลิปด้วยนะฮะทุกคน
สวยมากเลยค่ะ
อะไรนะ
สวยมากเลย
สวยมากเลย
เจอดอกไม้แปลกประหลาดด้วย
เดี๋ยวขึ้นรถไปก็ได้นี่ครับมี <laughs> เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมนะครับทุกคน นะบอลลูนฮะทุกคนบอลลูนบอลลูนใกล้ถึงแล้วฮะทุกคนเดินมาก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ <laughs> คนเยอะมากเลยฮะทุกคน คนเยอะมาก เด็กๆก็มาเล่นว่าวกันครับ
เขาล้อหนูอะ เมื่อกี้พี่เขาล้อหนูอะ พี่คนนั้นอะเขาล้อหนูว่าไดโนเสาร์หนูพูดว่าหนูพูดไม่ชัดอะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ แต่ดูไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างอะไรแบบนี้ บอลลูนจระเข้หัวใจนะครับ
ไม่ใช่ค่ะมันคือไก่ทอด
<laughs>
หนูตื่นเต้นมากอ่ะ
มันมาดูอะไรครับเนี่ย
มาดูไก่ทอด
นี่คือจระเข้
ไก่ทอด ว่าจะกลับบ้านแล้ว
เราก็ไปดู บอลลูนกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะไปเดิน ไปทานข้าวกันนะฮะทุกคนก็ไปดูบอลลูนมาก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวกันต่อฮะทุกคน นะ ใครที่ผ่านมาผ่านพิจิตรนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนมา แวะดูนะบึงสีไฟนะครับ นะ บ้านเราเอง นะบ้านเราเองนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย